สวัสดีครับ ผมโอ๊คกฤษดาเฉลิมสุขนะครับ ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทย และปัจจุบันก็เป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี ประมาณ สี่ บริษัทนะครับ แล้วก็เป็น วิทยากรระดับประเทศนะครับ ก็เหตุผลที่ผมมาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ เนื่องจากว่า อย่างที่ผมบอกผมคลุกคลีกับโปรแกรมเมอร์เยอะมากนะครับ แล้วผมก็อยู่ในแวดวงของ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพมาโดยตลอด สิ่งที่ผมเห็นคือทั้ง เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพนะครับทำงานแทบจะไม่เป็นระบบนะครับทำงานไม่เป็นระบบสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ พัฒนาเสร็จช้านะครับ ต้นทุนสูงเกินไปนะครับ พร้อมทั้งไม่สามารถรักษาคนที่ดีคนที่เก่งได้ เพราะน้องๆก็จะบอกแต่ว่าไม่มีระบบไม่มีระบบนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็พยายามหานู่นหานี่นะครับ ว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับปัญหานี้ ก็จนได้มาเจอนี่แหละครับ ไอ เอส โอ สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เรียกได้ว่าเป็น เทคนิคหรือว่าเป็นมาตรฐานที่น้อยที่สุดนะครับ เป็นมาตรฐานที่น้อยที่สุด เป็นเอกสารที่น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น เพื่อที่จะทำให้บริษัททำงานได้อย่างเป็นระบบ และเรียกได้ว่าเหมาะกับ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ เป็นอย่างมากนะครับ เนื้อหาตัวนี้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะมีความประทับใจอย่างมาก เพราะว่ามันตรงกับสิ่งต่างๆที่ผมควานหามาตลอด สิบห้า ปีนะครับ มันตอบโจทย์กับทุกๆอย่างมาก ถ้าผมย้อนกลับไปนะครับ ผมคงจะเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับ รวมถึงตั้งแต่เปิดบริษัทใหม่ๆ เปิดบริษัทมาสักหนึ่งเดือนปุ๊บ ผมก็คงจะมาสอบ cert ตัวนี้ เอ่อ เอามาตรฐานตัวนี้เลยนะครับ ก็ สิ่งที่ผมอยากจะทำต่อไปนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เผยแพร่ตัวมาตรฐานนี้ให้มันไปไกลมากที่สุด ความฝันผมคือทำให้ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ ทั่วประเทศไทยนะครับ ได้มี ไอ เอส โอ สองเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมที่ผมไปสอนเองนะครับ หรือแม้กระทั่งแง่มุมที่ผมไปช่วย audit หรือว่าไปเป็นที่ปรึกษาก็ตาม ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ ISEM ที่มีหลักสูตรดีๆขนาดนี้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าผมประทับใจมากที่สุดทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับ